แม่น่าจะได้ละ
มาแล้วจ้า ทุเรียนในเป็ดในตำนานนะคะ ที่นวลจันทร์ซอยยี่สิบแปดเออแหละมาที่ซอยยี่สิบแปดก็เจอเลย
ต้องถามรายละเอียดด้วยวันนี้กิโลเท่าไหร่
อร่อย อะไรนะ
กิโลเท่าไหร่
วันนี้คือทุเรียนมันเพิ่งออกใหม่ แล้ว เริ่มแรกมันอาจจะยังไม่เข้าที่เท่าไหร่แต่มันก็รับรองว่าร้านนี้เขาเลือกทุเรียนมาได้อร่อยที่สุดในย่านนี้ ตอนนี้ก็อยู่ที่กิโลละหนึ่งร้อยเก้าสิบใช่ไหมนะคะ
ใช่ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทไม่แพงค่ะ
เอาไปดูเนื้อกัน
มาดูเนื้อกัน
ร้อยเก้าสิบนี่กี่กิโลอ่ะ
ลืมอีกแล้วนะเนี่ย
สองโล ช่างหรือยัง
ข้างแล้ว
ขายทุเรียนไม่ไม่ช่างไม่จ่ายตังค์นะ
คำนวณเอาไม่ต้องจ่ายตังค์
มาดิ
เหมือนเดิมนะคะ
จ้า
ซื้อทุเรียนต้อง
กินก่อนค่ะ กินก่อนถึงบ้าน
อร่อย แต่เนื้อจะไม่แข็งมาก เพราะว่าแข็งมากมันจะไม่อร่อย
ไม่เป็นไรค่ะ
แล้ว
โอ้ยดูดิ ที่ออกกำลังกายมานี่คือวันนี้ไม่ได้อะไรละ
นี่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 
ไม่ได้อะไรเลย อืม
ออกกำลังกายเพื่อทานทุเรียนค่ะ
ขอหนึ่งเลย อุ้ย
อืม
ไม่เยอะนะ ไม่เยอะไปใช่ไหม
หวานมันใช่ไหม
อืม
รสชาติ
อร่อยเหมือนเดิม มันก็ไม่ได้กรอบมาก
ใช่
แต่ว่าก็ไม่ได้เละมาก
เฮียทานเนื้อแบบไหนคะ
แล้วกลิ่นหอมมาก อร่อยทุเรียนแบบ
อืม
ค่ะ
สุดยอด
หมอนทองอันนี้มาจากจังหวัดอะไร
จันทร์ครับ
จันทบุรี
ใช่
ล็อตแรก
ล็อตแรก
ของปี 2563 นะครับ
ของปี ใช่
ใช่
กิโลละ
หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทค่ะ
วันนี้โดนไปกี่กิโลครับ
สามโลสี่ครับ
สามสี่
คุณนี่
คูณดิคูณดิ
สามโลสี่บอบอก
หกร้อยสี่สิบหกค่ะหกสี่หกเลขเดียว
หกสี่หกค่ะ
อ่า.